เรามาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับนั่นก็คือ power bank นะครับนะฉุกเฉินช่วยได้นะครับนะเพราะว่าผมใช้มาเองกับตัวเลยนะครับ ไม่ว่ากระทั่ง ยางลมหมดนะครับ หรือแตกกระทันหันนะครับ เราก็เติมสามารถเติมไปด้วยแล้วก็ขับไปด้วยหาอู่ได้กระทันหันนะครับผมนะหรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ ใช้แค่ตัวนี้สตาร์ทก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น power bank นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ตัวนี้มีความจุนะครับ 95,800 มิลลิแอมป์นะครับ เกือบแสนนะครับผมนะมาพร้อมกับน้ำหนักเบาแล้วก็ดีไซน์สวยงาม มาพร้อมเข็มทิศมีอะไรให้พร้อมนะครับ มีนะครับตัวจัมสตาร์ทให้นะครับ ตัวเติมลมให้นี่มาเป็นกล่องเลยนะครับ ไม่ใช่แบบตัวเล็กๆนะครับ เติมได้แม้กระทั่งลูกบอลจักรยานได้หมดเลยนะครับ มีอะแดปเตอร์ต่างๆให้นะครับ ตัวชาร์จที่ติดกับรถยนต์ให้นะครับ ตัวAUX ให้ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ นี่ชาร์จได้หมดเลย มีทั้ง Type C นะครับ Micro SD แล้วก็ตัวของพวก USB นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จของตัวเขาเองนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนะใช้งานง่ายแล้วก็คุณภาพดีมาก ในราคาพิเศษมากๆนะครับ โปรโมชั่นเพียง 1,690 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ ผมบอกเลยว่ามีไว้คุ้มนะครับนะใช้งานได้ฉุกเฉินเนี่ยหมดห่วงได้เลยนะครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้ครับสวัสดีครับ